สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการครัว EasyEasy นะคะ ครัวง่ายๆที่ใครก็ทำได้นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันหยุดยาวนะคะ เราก็จะมีเมนูที่ ไม่ธรรมดานะคะ ก็คือพิเศษนั่นแหละเออวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ก็คืออาจารย์พิมพ์พิสมัยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันอาจารย์พิมพ์สมัยค่ะ
ค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็
ช่วงนี้
ช่วงนี้ก็สบายดีค่ะ ตลอดกินทุกรายการเลยค่ะ
เขาเชิญไปใช่ไหม
เชิญตัวเองค่ะ
อ๋อ เอิ่ม <laughs> ค่ะวันนี้นะคะ อาจารย์มีเมนูอะไรมาทำให้รายการครัว EasyEasy ของเราให้ไม่ธรรมดาคะ
ค่ะแน่นอนนะคะสำหรับช่วงหยุดยาวนะคะ ก็จะมีอาหารพิเศษพิเศษที่มาทำโชว์รายการ Easy Easy เพื่อให้ที่คนทางบ้านจะได้ทำตามนะคะ ก็คือ Spaghetti with เชียงใหม่ Sausage Crispy Chicken Skin and Tomato Sauce นะคะ
โอ้ แค่ฟังชื่อก็ไม่ธรรมดาจริงๆ
น่ากินใช่ไหมคะ
โอ้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามันไม่ธรรมดายังไง ไปเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาต้มเส้นกันก่อนค่ะ
ค่ะสำหรับเส้นพาสต้าที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นซาเลโมนะคะ เส้นที่เราเลือกวันนี้ก็จะเป็นไซส์ขนาดกลางนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะถนัดเส้นแบบไหนชอบเส้นแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้นะคะ ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ
ตามใจชอบ
อันดับแรกคือเราก็มาต้มน้ำ
ใส่เกลือ
ให้เดือดนะคะ ซึ่งน้ำของเราก็ได้เตรียมเอาไว้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ใส่เกลือ อ่าพอประมาณนะคะ
ใส่น้ำมันมะกอก น้ำเดือดแล้ว ค่ะพอเส้นมันลงไป หมดแล้วนะคะ เราก็จับเวลา แปด นาทีนะคะ
ระหว่างที่รอเส้นสุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาย่างไส้อั่วรอกันนะคะ ก็เปิดไฟเลย แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปสักนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก
อืมตอนนี้นะคะไส้อั่วก็สุกแล้วหูหอมมากเลยค่ะ
นี่นะคะ สวยเหลืองงามอร่าม ค่ะ ตอนนี้ไส้อั่วของเราก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหั่นกันนะ
อืม แล้วนี่เราต้องหั่นขนาดไหนอะคะ
ก็ หั่นให้พอดีคำนะคะ
อืม
หั่นเฉียงเฉียง
อืมน่ากินมากเลยค่ะไส้อั่ว
ไม่ต้องไม่ต้องหนามากก็ เมื่อเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นการทำซอสกันนะคะ อันดับแรกของการทำซอสนะคะ แล้วก็ จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปก่อนนะคะ แล้วก็รอให้กระทะร้อนนะคะ ใส่ลงไปเลย ต่อไปก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ก็ใส่ตามพอประมาณที่ชอบแต่ละคนนะคะ เป็นแครอทนะคะ เพิ่มสีสันให้กับ Spaghetti ของเรา เราจะใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนี่คือเราจะเอา เอ่อหล่นไฟมาแล้วนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะให้มันนิ่มเร็วขึ้นนะคะ เราจะเติมน้ำนิดนึงนะคะ เพื่อไม่ให้มันข้นจนเกินไปนะคะ ต่อไปค่ะคุณแอนเราจะใส่พริกไทยลงไปสักหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนเนาะ
ค่ะ เอาละต่อไปเป็นเกลือนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปสักนิดนึง เราจะใส่ลงไปสักนิดนึงไม่ใส่เยอะมากนะคะ เพื่อให้ซอสของเรามีรสชาติสัมผัสของเนื้อนิดนึงค่ะ ค่ะสุดท้ายเราก็จะมาใส่เนยกันนะคะ คุณแอนใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะต่อไปเราก็จะนำเส้นลงกระทะแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุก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  ค่ะแล้วก็เราก็จะนำไส้อั่วที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปคลุกด้วยนะคะ สักครึ่งหนึ่งช้อนค่ะ เทลงไปเลย คนได้เลยค่ะ
ค่ะพอเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราไปตักจานกินกันเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเมนูอาหารที่เรานำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน บอกแล้วใช่ไหมคะว่าไม่ธรรมดาแน่นอน ใครๆก็ทำได้คุณก็ทำได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครัว EasyEasy นะคะ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะไปไหนเนี่ย
ฮะ
จะไปไหนเนี่ย
ซื้อไก่อะดิไอ้พวกนั้นน่ะไม่ยอมซื้อมา
เอาละไปดิปะ
โอ้โหไปซื้อที่ไหนก็ไม่รู้นี่ จะลองหาดู อุ้ยตกเลย
โอ้ย
ไม่ได้มองทางเลยมองแต่กล้อง เอาขึ้นมา เดี๋ยวแป๊บนึง
สองสามชนะ
ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ
มองกล้องไงพูดอ่ะ
ใจเย็นกูสอง
เออพูดถึงอ่ะ
ไม่ไม่กูพูดกูพูดเสร็จแล้วนะคะสำหรับนี้แล้วมันก็นี่คือเมนูเสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนู
นี่มึงหิวกันใช่ไหม
รายการอะไรคะ
Easy Easy ค่ะ